กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กะมาอยู่กับช่องสาวเอี้ยง ชาแนล อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พอดีว่าเฮ็ดไส้นะพี่น้องเฮ็ดลวงไส้นะก็เลยสิพาทุกคนไปเบิ่งไปยามไส้พี่น้องคู่เฮาก็ไปตั้งไว้พู้นแหละพอเดียวว่าเฮาอันเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็กางพี่น้องเสียดายอันโตบัตรกางเฮาเฮาบ่ได้ให้เบิ่งแต่ก็มีคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งนำกันว่าสิถึกหลายบ่เพราะว่ากางไว้ก็ประมาณสองชั่วโมงแหละพี่น้องสองสามชั่วโมงไปนะไปเลยเนาะไปเลยพี่น้องติดตามไปนำกันว่าสิได้อยู่บ่ปะตอนปะไซเฮากะสิมีเสียงงัวเสียงควายเนาะพี่น้องบ่มีควายดอกมีแต่งัวมึงมายังบักน้อยๆนี่ปู้พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหน้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเอียงก็บ่มีผู้จับกล้องให้ก็เลยบ่ได้นำทางไปบ่ได้นำหน้าพี่น้องตอนนี้ก็ให้ทุกคนติดตามไปนำกันเลยบริเวณทางไปยามพี่น้องยามไซเฮาหรือว่ายามลีเนาะยามลียามตอนนั่นแหละฝนตกแห้งมื้อนี้เบิ่งแน่ยังมืดๆอยู่พี่น้องฝนตกแห้งได้ตกเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องพายุค่ะโอ้จังแม่นฝนตกดีตอนนี้เฮากะไปเบิ่งเนาะพี่น้องพอดีว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็พาออกมาใส่พี่น้องย่านอันน่ะนะย่านใส่บ่ทันว่าน้ำก็บักหลายนึงพี่น้องตอนนี้น้ำกำลังมานะเฮ้ยเยี่ยมโอ้เยอะเจอแล้วกระปูงามใหญ่พี่น้องกระปูนี่ก็บ่อึดบ่อยากน้ำห้อยมากบ่เงินยังอ่ะมื้อจึงเอามาให้มาเอาอันนั้นเลย <laughs> พยายามใช้ <laughs> กำลังนี่ล่ะกำลังสิไปเฮ็ดแล้วก็มาใช้เลยนี่ความน้ำหวยบ่ได้พี่น้องมึงแน่เพิ่นย่างเมื่อนี่เบิ่งน้ำนี่หล่นเลยนี่ยังทันได้จักโตมาจอบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกะแบบนี้แหละพี่น้องบ้านๆเฮาไปให้ไปหน้ากะทักทายกันนี่เลยว้าวได้ได้ได้พี่น้องกระปูกระปูว้าวมีปลาพี่น้องปลาเลี้ยงปลาปล่อย <laughs> เฮาก็ลงเลยเนาะพี่น้องเนาะน้องเอียงกับจอนขาสูงก่อน อืมโอ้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 ซุมเจ้าโอ้ตกหมานอยู่เนาะก็ดีกว่าบ่ได้ใส่อยู่ <laughs> มีมะกะหินเพราะว่าอันน้องเอียงอันอันเด้แน่เฮือนน้องเอียงเฮ็ดน่ะมันอาจสิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะกะมันอยู่ป่าแล้วก็พอพี่น้อง <laughs> เฮ็ดก็บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยฮะพอดีว่าเฮาเฮ็ดกับเอื้อยเนาะเฮาก็ได้มาขนนะพี่น้องเบิ่งน้ำเนาะบริเวณนาไซเฮาก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้องให้เบิ่งก่อนพี่น้องนาไซของน้องเอียงเด้อนี่น้องเอียงก็ตอนทำอิฐนะพี่น้องน้ำคลิปนะมันมีดอกมันสิขาดอยู่บนนี้เนาะมันสิดุอันนี้เฮาก็ต้องได้อันข้าวพี่น้องข้าวขุดขี้ดินจากบ่อนนั้นนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าไกลเติมนะน้องเอียงก็แก้ขนขนมาขนมาขนมาพี่น้องมาใส่นี่ละให้มันเต็มพี่น้องจึงมีน้ำมานี่ทางนี้ก็อัดเรียบร้อยแล้วนี่นะเอาปลาก่อนพี่น้องเอาจังได้บาทนี่หมาก็อยากมานะพี่น้องเอ้ยอืมเอาก่อนเอาก่อนโอ้ยได้ปลาคอหน่อยพี่น้องอึบเยี่ยมนี่พี่น้องหมานหมานมื้อนี้นะตายแล้วพี่น้องปลาปล่อยปลาเลี้ยงเพื่อนนะมีปลาขาวนำเนาะพี่น้องเนาะปลาขาวได้ตัวนึงเออปลาซิวใหญ่ปลาซิวใหญ่พี่น้องมันอยากมีขี้เหงื่อแน่พี่น้องเอ้ยปลาซิวเพื่อนก็จะข้างๆนะพี่น้องบ่เป็นหยังเพราะว่าอันน้องเอียงก็เฮ็ดแบบวู้เนาะพี่น้องคันสิเว้าแล้วผู้หญิงเฮ็ดหั้นนะเพื่อนบ่มีผู้หญิงก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยจำเป็นเฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินนี่แหละคันบ่เฮ็ดก็เพราะว่าแต่กี้พ่อเคยเฮ็ดหั้นนะเฮาก็คิดเสียดายเนาะพี่น้องเนาะแท้ๆมีบ่อนเฮ็ดบ่อนสร้างหั้นนะแต่บ่ได้เฮ็ดอะนะน้องเอียงก็เลยพี่น้องก็เลยต้องเจ็บแบบนี้เสียงน้ำตกกระตาดตาดตาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยเอาจังไดเด้บาดก็เลยต้องเจ็บแบบนี้น้ำกระตูนตาดตาดเลยพี่น้องบางอย่างสิเอาขาตั้งกล้องออกไปจักหน่อยเนาะแล้วเฮาก็สิตั้งไว้แล้วสิให้เบิ่งวิธีเอาปลาต้อนปลาลีครับพี่น้องคันแนมภาพบ่ชัดเจนหรือว่าอยากติงก็ขอโทษนำ เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนอะไรเนาะพี่น้องเนาะ กว่าสิได้พี่น้องเอ้ยสิได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายสิตายน้ำก่อนบ่เนี่ยพี่น้องเอาก็ลงไปเลยเนาะมึงอย่าเฮ็ดเด้อมาหน่อยเด้อนี่พี่น้องปลาไซปลาไซเรียบร้อยแล้วมีแต่ขี้ตมขี้ดินพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะโอ้ยปลาซิวเข่าพี่น้องนี่ปลาซิวเข่านี่ตัวน้อยๆสวยหลายอยู่พี่น้องเลยได้ปลาได้ปลาข้อน้อยพี่น้องปูหลายพี่น้อง บรรยากาศสดๆเลยพี่น้อง ย่านพี่น้องเพราะว่าเฮือนเฮือนลี่เขาก็บ่ดีปานใดเนาะพี่น้อง ปลาไส้เนาะ ในตัวดิแน่ ยาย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  ปลาคอพี่น้อง ปลาคอแล้วก็สิได้ปลาขาวเนาะ กระปูเข่งในลำทาง กระปูนี่ถือว่าโคตรหลายเลยพี่น้อง นี่นะ กระปูกินปลาปลากินกระปูเลยพี่น้อง นี่ละกะ ได้ปลาขาวตัวหนึ่งครับ โอ้พี่น้องภาพนี้ เย้ ยาย โคตรเลยเนาะพี่น้องเนาะ โคตรเลยหลาย เบิ่งน้ำแน่ ใช่น้องเอียง <laughs> มือใหม่เลยได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮากะ บ่เป็นเนาะ แต่ละปีกะสิมีพี่อ้ายแล้วก็พ่อเนาะเฮ็ดเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นเสียแล้วพี่น้องเสียหลายปีแล้วแหละพ่อน้องเอียงกะก็เลยเฮ็ดเองบาดนี้ปีนี้แหละน้องเอียงเฮ็ดเองเนาะแต่กะส่วนหนึ่งส่วนอื่นกะ พี่อ้ายถมแน่แล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดเองหั้นนะ อืม อืม ปลาทุกสี วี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 นี่เอง ถือว่าน้ำหลายได้นาเฮาก็เป็นห้วยใหญ่ได้พี่น้อง เบิดทีบนี่แหละก็สิมีน้ำลงมาบ่อนเดียวนี่แหละพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้ปลาก็สิมีถึกแน่เนาะ ผู้ถือก็สิได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้หั่นหน่อยเดียวนึงได้พี่น้องเอ้ยหากะใส่ได้นี่ได้หากะใส่นี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็มาใส่เลยก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไป เฮากะ สิมีเพียงเท่านี้เนาะก่อนที่สิจากลากะอย่าลืมกด เยี่ยมกดติดตามไว้นี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ กันและกันเนาะพี่น้องโอกาสหน้าจึงพ้อกับ คลิปหน้าต่อไปเนาะบ๊ายบาย